มากเลยนะเช่นแบบ ถ้าเธอรู้แล้ว เธอจะเลิกหรือเปล่า ไม่ ฉันเลิกไม่ได้ ก็คนมันรักหมดใจ ไปแล้ว นี่ออกไหม เป็นแบบเพลงป๊อปอะได้อยู่นะเพลงเนี้ย นายฝากใครให้พร้อมอีกแล้วเหรอใครให้พร้อมต้องแบบ ถ้าหน้าใครให้พร้อมต้องทำยังไงต้อง แล้วก็ตาโตข้างหนึ่ง <laughs> พร้อมตาไม่เท่ากันล่าสุดพี่ล้อพร้อมเยอะเกินไปไงรูปล่าสุดคือตาชั้นหนึ่งตาสองชั้นข้างหนึ่งตาชั้นเดียวข้างหนึ่ง คิดถึงพี่ฟ้าจัง ขอมุกเตาะรุ่นพี่ทีค่ะ ไม่มี คิดแน่แม้จมูกสวยพุ่งมากว่ะ ไอ้ฟ้าน่ารักค่ะคุณค่ะไอ้ฟ้าน่ารักอ๋อชม ร้องเพลงตามีไว้เบิ่งหน่อยร้องไม่เป็นอ่ะ ลิปลาเนตคือเผาขนนะแข้งมาก <laughs> เสียงไม่แบบเลิกเลิกเลิก เป็นคนจังหวัดอ่ะเกิดชุมพรโตสุราษฎร์ฮะ เข้าเฉย ลาเนตเก็บตังค์แฟนคลับไปหมดแล้วเขาต้องขอบคุณฟ้านะ เพราะฟ้าแอบเอาความลับของพร้อมมาบอกไง พระจันทร์ขึ้นวันอังคารได้ไหมคะได้ทุกคนเพลงพระจันทร์ยิ้มขึ้นยังไงนะ เพลงพระจันทร์ยิ้มขึ้นยังไงนะ เพลงพระจันทร์ยิ้มอะ เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ หันมองกันบ้างได้ เราชอบเพลงนี้มากเลยอะ เครียดอะ ก็หยุดเครียดสิเดี๋ยวก็หาย พูดภาษาใต้เหรอแรงตายอ่ะแรงตายไม่ไขฉับเท่าไรอ่ะ แรงตายไม่ไขฉับคันที่บ้านนั้นไม่แรงกันที่บ้านนั้นแรงกลางเนาะ แอบชอบเพื่อนทำยังไงดีคะก็ถ้ามีความสุขกันแอบชอบก็แอบชอบต่อไปฮะแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีก็บอกเขาไปตรงๆเนาะ พี่ฟ้าลูกครึ่งอะไรคะครึ่งพ่อครึ่งแม่ฮะ ป้าเป็นคนจีน แม่เป็นคนใต้ แล้วแม่ก็เป็นครึ่งอีกแม่เป็นครึ่งกรุงเทพโคราชที่มาโตที่ใต้ โตที่ชุมพร อยู่คนเดียวล้อเล่นอยู่กับบุคคลปริศนา บอกก็ได้ อยู่กับผู้ชาย อยู่กับผู้ชาย ขอดูนิ้วหน่อย สวยเหรอ ไม่ได้ตัดเล็บอะทุกคนเครียดอยู่นะ ทำไมคนผู้หญิงอะชอบผู้ชายที่นิ้วด้วยปะเรารู้สึกเหมือนผู้หญิงหลายคนแบบชอบชมว่าแบบนิ้วสวยจังเลยค่ะชอบนิ้ว นิ้วนิ้ว นิ้ว หรือว่าเป็นคนตั้งใจเหมือนกันเลยพี่ฟ้าทำเสียงผู้หญิงหน่อย ตอนนี้ทำเสียงผู้หญิงยากมากแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กอะทำเสียงผู้หญิงเหมือนแม่เพราะว่าเสียงเราเริ่มทุ้มแล้วก็มีความแหบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่ฟ้าหนูโคตรดีใจเลยสอบกลางภาคได้คะแนนเต็ม เอาไป เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆทำอย่างนี้ต่อไปนะ แล้วมาอวดพี่อีกโอเคไหม สัญญานะ ต้องตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ชอบแบบตลกน่ารัก friendly จริงๆไม่ได้ friendly หรอก ไม่มีเพื่อน เหงา สวัสดีครับพี่ฟ้าสวัสดีทุกคนเลยครับตอนนี้ที่พี่ฟ้าได้เล่นซีรีส์ใช่ไหมคะได้เล่นแต่ไม่ได้ถ่ายเข้าใจยังได้เล่นซีรีส์แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะอะไร เพราะโควิดยังไงล่ะ มึงมันสารแหน่นักนะ กูมีความสุขของกูอยู่ดีๆกูอ่านบทกูท่องบททุกวัน เพื่อจะเข้ากองไปเจอกับน้องๆ แต่สิ่งที่มึงทำอ่ะ ใช้คำว่าระยำหรือว่าอัปรีก็คงไม่ได้ มึง พรากทุกอย่างไปจากกูอีโควิด มึงพรากงาน มึงพรากเงิน แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ มึงพรากลูกพรากเมีย มึงทำให้กูไม่ได้เจอพร้อม ไม่ได้เจอหยิน ไม่ได้เจอวอ ไม่ได้เจออีกหลายคนที่เป็นผัวกูในกองถ่าย แม้กระทั่งพี่ๆช่างไฟ ประมาณนี้แก ได้เล่นซีรีส์เนาะเล่นขนาดนี้ได้เล่นแล้วเนาะ พี่ฟ้าคะมีคนถามว่าหนูเป็นลูกครึ่งไหมหนูบอกว่าหนูเป็นลูกครึ่งอินเดียแล้วเขาขำค่ะทำไมอินเดียเราผิดหรอพี่ว่าเขาอาจจะขำตัวเองก็ได้ที่ถามทำไมวะ แก อินเดียเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่มี figure หรือว่า anatomy ที่ชัดเจนที่สุดเลยดวงตากลมโตสวยทุกอย่างคือคมผิวคือเนียนขลับ เข้าใจปะทุกอย่างมันดูชัดมากเอาตรงแกเราเห็นคนที่เป็นลูกครึ่งอินเดียมาเห็นสาวลูกครึ่งอินเดียเห็นหนุ่มลูกครึ่งอินเดียมาเรารู้เลยว่าเขาต้องเป็นชาติพันธุ์แบบ คมเข้มขนาดเนี้ยตาเป็นไข่ห่านสวยขนาดเนี้ยไงก็อินเดียเขาอาจจะขำที่ กูไม่น่าโง่ถามเลยอะดูก็รู้แล้วปะคมขนาดก็ต้องอินเดียอยู่แล้ว อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้า สิ่งที่พี่ทำอยู่คือการที่มองโลกในแง่ดีเกินไปโลกสวยเกินไปเขาขำที่เราเป็นลูกครึ่งอินเดีย หนูควรขำคุณหนูควรขำเขาที่แม้กระทั่งเรื่องชาติพันธุ์แค่เนี้ยยังมานั่งเหยียดคนอื่นได้อะ น่าสงสารมากเลยนะ ขำเขาเถอะลูกขำเขากลับเลย ทุกคนสวยในแบบของตัวเอง ทุกคนดูดีในแบบของตัวเอง หนูภูมิใจเลยยิ่งหนูภูมิใจยิ่งหนูภูมิใจมากเท่าไหร่นะต่อให้เสียงหัวเราะนั้นมันดังขนาดไหนมันจะไม่สามารถทำอะไรตัวหนูได้เลยเว้ย อย่าสนใจคนแบบนี้พี่มักจะพูดคำนี้ทุกไลฟ์เสมอคืออย่าให้ค่าคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเนาะ นิ้วยาวสวยอะ ผู้ชายเคยไม่บอกหรอก เราอาจจะข้ามคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะแต่ว่าเราอ่านทุกอันเราขอโทษจริงนะเราพยายามให้มันถึงคอมเมนต์ของเราเราที่เหมือนว่าถึงคอมเมนต์ปัจจุบันที่สุด แล้วอยู่ในคอมเมนต์นิ้วสวยมากอยู่เลย เคยดูในเรื่องโดโรโรหรือยังคะ เคยดูแล้วแต่ไม่ spoil หรอกหนูต้องไปดูเองนะ ของค่ายจิบลิใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม ฉันก็ดูผู้ชายที่นิ้วพี่ก็ดูผู้ชายที่นิ้วนะ ถ้าไม่ถึง7 นิ้วพี่ก็ไม่ดูอ่ะ เลิกลักเลิกลัก จะสอบวันจันทร์แต่ไม่อ่านหนังสือเยี่ยมจริงๆไอ้เหี้ยคือโกรธมึงเอาไปมึงไม่ยอมอ่านหนังสือเอาไป ไปอ่านหนังสือด้วยนี้ เหมือนที่เขาชอบทำไงใน TikTok ไง พี่บอกให้ไปอ่านหนังสือไงครับคนดี เร็ว อ่านหนังสือพี่ได้ไหม ได้ไหมคะ อ่านสิอีดอกบอกมึงไปอ่านไงถ้ามึงไม่อ่านมึงจะสอบตกขึ้นมาจะสมน้ำหน้ามึงให้ อยู่กับใครเราอยู่กับผู้ชายนิรนาม ไม่บอกหรอกรอเปิดตัวนะ inner มาเต็ม ล่าสุดคุยคนเดียวแล้ว <laughs> คุยกับโควิดแล้วหนึ่ง <laughs> คือดีอะ ส้มเป็นสีหรือผลไม้คะเปล่าค่ะส้มเป็นรสชาติค่ะ มันส้มมันส้ม ชอบ inner ฟันใหญ่ไหม หยุด friendly แล้วเป็นแฟนพี่เถอะ น้ำตาเตรียม แม่กำปองแม่พ่อกำอะไรคะ ให้พี่พูดจริงเปล่า ให้พี่พูดจริงเปล่า พี่มีนะพี่มีอยู่กำหนึ่งนะให้พี่พูดปะล่ะ ขอประโยคด่าแรงๆที่ไม่มีคำหยาบหน่อยค่ะ เราก็ไม่อยากจะบอกว่าเธอ เป็นคนที่ง่ายหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเธอมี password อะ password ของเธอก็คงจะเป็น1234ใช่ไหม ลิฟต์มันทำไมอยู่กับเราก็เพราะมึงเป็นคนหัวขโมยยังไงล่ะ ลิฟต์มันอะแล้วไม่อยู่ที่มึงได้อะ หัดซื้อเองซะบ้างนะ กล้าถามลิฟต์มันอยู่ที่เรา ก็มึงเป็นพวกขี้ขโมยไง พี่ฟ้ามีวิธีดูแลผิวปากไหมคะ ไม่มีค่ะ พี่ทำไม่ได้อะ เห็นไหมพี่ผิวปากไม่เป็นว่าจะดูแลมันยังไงอะลูก เทคไกเอาไม่น่าจะมีแล้วนะเกิดมีก็คงจะได้กลับไปหรอกมั้งเดี๋ยวลองดูก่อนไม่รู้เหมือนกัน อะไรครับเนี่ย กำลังเขินเลย อุ๊บพี่ฟ้า พี่ฟ้าน่ารัก <laughs> พี่ฟ้ามันสลอยเลยหลุดแบบเฮ้ยอีพร้อมมาเหรอ อีพร้อมมาเหรอ เขามาตามเมีย เขามาตามเมียของเขา มันดูออก โดนพี่ฟ้าตกใจเย็นพี่ ฟาดได้ฟาด แล้วถ้านกเขาอะถ้านกเขามันก็คือ
안녕하세요 พี่พี่สมิดา
คิดถึงใช่ปะ
คิดถึงสิ
กายคิดถึง กายคิดถึงเราเปล่า
คิดถึงสิ คิดถึงมากด้วย
แก แกแอบเข้ามาดูเราไลฟ์ป่ะอันนี้ห่วงเราใช่ไหม
ใช่เราเป็นห่วงเธอ
อยู่ไหนอะ
อะไรนะ
เธอถึงห้อง
กำลังจะถึงห้อง
เธอต้องรีบรายงานเขาด้วยเป็นห่วงหรือเปล่า
ได้สิได้สิ
มึงคิดถึงอะ
โคตรแอคเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ
จริงเหรอเอาถึงห้องก่อนไหมล่ะถึงห้องก่อนเราค่อยค่อยคุยค่อยค่อยว่ากันนะมึงจริงๆวันนี้กูพูดคำเดียวนะห้องกูต้องการมึงมันไปแล้วเน็ตมันหาย ทุกคนเอาใครที่มาดูแค่พร้อมออกไปก่อนลูกตอนนี้พร้อมเน็ตไม่ดี แต่รู้แล้วใช่ไหม ว่าพร้อมไม่ของใครอ่ะ เข้าใจหรือยัง เราก็ไม่อยากจะบอกอะนะว่า เรากับพร้อมมี ความรู้สึกดีๆให้กันแล้วก็ เรากลัวพี่ๆแฟนคลับทุกคนจะรู้สึกว่าเรามาพรากความรักของทุกคนออกไป ตอนนี้ข้างล่างพิมพ์ตอแหลตอแหลตอแหลกันเต็มหมดเลยนะ เอาเร็วใครจะมาดูพร้อมตอนนี้ก็ออกไปก่อนเพราะว่าพร้อมหายนะจ๊ะพร้อมหายไปแล้ว พร้อมเน็ตไม่ดีออกไปก่อนไม่เป็นไรลูก หลายคนแบบ เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจยัง กลับมาพี่พร้อมให้น้องถึงห้องถึงอะไรทุกอย่างเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากัน เนาะ เดี๋ยวอันตรายน้องเดินไปเดินมาเกิดสะดุดขึ้นมาทำไง คำพอดโยขิงมากแม่ คือชอบมีคนเนี่ยเข้ามาถามว่าแบบพี่พร้อมอยู่ไหนคะพี่พร้อมทำอะไรอยู่คะ เราถามตรงๆเหอะถ้าวันหนึ่งมีคนมาถามถึงแฟนเธออะ เธอรู้สึกดีเหรอ เราไม่อยากจะพูดคำนี้นะคำว่าแฟนน่ะ แต่คนที่อยู่ด้วยกัน กินด้วยกัน ตื่นเช้ามาเขาก็ทำอาหารให้ทาน เขาดูแลเราดีทุกอย่างขนาดเนี้ย เธอว่ามันจะเรียกอะไรอ่ะ ถ้าไม่ใช่แม่ เอ้า ทำไมปลาหมึกต้องไว้หนวด เพราะว่าเวลามันโกนหนวดแล้วมันจะกลายเป็นปลาหมึก เห็นไหม มันก็จะไม่ครบ เข้าใจเรื่องเนี้ย แฟนพี่แต่สามีหนู ขอโทษนะ ตอนที่เราหลับอ่ะ เราก็เห็นหน้าเขา ก่อนที่เราจะหลับ แล้วตอนที่เราตื่นอ่ะ เราก็เห็นหน้าเขาเป็นคนแรก เข้าใจคำนี้ไหม เราเห็นหน้าเขาเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับ แล้วเราก็เห็นเขาเป็นคนแรกตอนที่เราตื่น แค่นี้ยังไม่ชัดเจนเลยเหรอ อยากจะพูดเยอะกว่านี้เลย เรากระดากตัวเองไม่ใช่หรอ เก่งเก่งเกินเหรอ เก่งเก่งเกิน ฟิลเตอร์สั่น ขาดฟิลเตอร์ยังรำคาญยังเกลียดฉันเลยอ่ะ เราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยนฟิลเตอร์ดีกว่า แป๊บนึงนะ พี่ขอหาฟิลเตอร์ก่อน ไหนเราว่าฟิลเตอร์ แป๊บนึงนะแกใจเย็นดิ อย่าเร่ง พี่ไม่ชอบไปเร่ง สวัสดีครับสาวๆ สวัสดีครับสาวๆ น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ เรื่องไอ้พร้อมเหรอ ผมเล่าให้มันฟังนะ ไอ้พร้อมแม่งชอบมาสอนวิธีจีบหญิงกับผมเว้ย ผมอยากจะบอกให้มันรู้นะ ว่ากูเนี่ยตัวพ่อ แม่งดูก็รู้หน้าหวานขนาดนั้นนะ ตุ๊ดชัวร์ๆ พร้อมราชภัฏเหรอ พร้อมอะไร อย่างมันเนี่ยควรชื่อแบบ แพรวมากกว่าเว้ย ไอ้ตุ๊ด วันนี้ครับ อยู่กับผมนะครับ ก็ ผมแฟนฟอลโล่ฮะ ไม่รู้ว่าสาวๆชอบกันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า เฮียแม่งเกิดเป็นเพลย์บอยแบบผมคงจริงจังกับใครไม่ได้ครับ ได้ป่ะได้ป่ะดูนี้ได้ป่ะ <laughs> ขำมากแม่ว่ะ ใจสั่นเนาะ เฮ้ยลุคนี้เข้ากับเราอยู่นะเราไว้หนวดไหมหรือว่าเราไว้แบบประมาณกำนันไหมไว้แบบนิดๆหน่อยๆไหม ดูไหนเราวะ สวัสดีครับ เป็นเด็กเรียนฮะ เนี่ยอันนี้คือผิวหน้าจริงแล้วเห็นไหมไม่มีฟิลเตอร์ของอันนี้ ไหนแต่ว่าไอ้กำนันน่ะ พี่หาหนวดกำนันแป๊บนึงนะเหมือนเจ้าชายบ่อน้ำมันว่ะ สวัสดีครับ เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ซากลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านบ้าน สวัสดีครับน้องๆสนใจมากรีดยางกับพี่ไหมครับ อย่าหาทำเหรอไม่ได้เหรอ หล่อเฉยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเล่นกับฟิลเตอร์ไปเรื่อยเนาะเล่นฟิลเตอร์ไปเรื่อยเนาะ มีไหม ขำๆเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำอ่ะหนู โอ้ยกดผิด รู้ใครเล่นเกม The Sims บ้างใครเล่นเกม The Sims บ้าง พี่จะแปลงร่างเป็น The Sims ในอีก3 2 1สวัสดีครับ เราเป็นตัวละครในซิมที่มีชีวิต เราอยากวูฮู หาผู้ชายมาวูฮูด้วย ได้เด้อว่าไป อ่ะเอาอันต่ออื่นอันอื่นต่ออันต่ออื่นว่ะ มึงเหลืองเป็นดีไซน์เหมือนกูขัดขมิ้นเหมือนกูขัดขมิ้นมา มีป่ะ ได้ไหม ได้ป่ะ เอาใหม่เอาอีก มึงใครเบื่อเบื่อออกได้นะเพราะว่ากูเริ่มสนุกกับการเล่นแล้วอะ ทำอะไรอ่ะ เอาค้าง อันนี้คือสดแล้วเนี่ยเอา มันจะมีใครมารัก คนอย่างกูวะ ทุกวันนี้ก็ทำงานก็เหนื่อย เนี่ยตัวก็สกปรก กลับมาก็ไม่มีใครสนใจ บางทีก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่กลับมาแล้วก็รับที่ เราเป็นเราได้ เบื่อละเต้นดีกว่า เต้นดีกว่าอ่ะจะอ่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 ะนี่มา มาเต้นไปด้วยกันไปเต้นด้วยกันเร็วไปมาค่ะเต้นไปด้วยกันค่ะเย้ ฮะ อ่ะปะอืมอืมอืมอ่ะปะอืมอืมอ่ะ เบื่อทุกคนแล้วไม่อยากคุยด้วยแล้วไปดีกว่าบ๊ายบาย หัวชน โอเคไหม วันนี้ทุกคนวันนี้อยู่กับน้องฟ้าฟ้านะเรามาว่ายน้ำกันเขาบอกว่าที่อ่าวไทยเนี่ย ไม่อันตรายทุกคนว่าเรายังโอเคอยู่ไหม ถ้าทุกคนเห็นฉลามให้พูดคำว่า shark อะไรนะ เห็นอะไรนะ shark ถ้าเห็นฉลามพูดว่า shark เราแค่บอกว่า ให้พูดว่า shark แค่นั้นเอง เราไม่ได้ขออะไรพวกแกมากเกินมาเลยนะเว้ย เราแค่ถามว่าถ้าเห็นฉลามไม่พูดว่า shark ทำได้ไหม มันเราขอมากเกินไปเหรอ มันยากเกินไปปะ shark เองอะแค่ shark อะพูดมันออกมาให้เราไม่ได้อะ พอละ เธอทำให้เราเจ็บมากเกินไปละ เราจะไม่ยอมเลยเว้ย เห็นปะ กูแม่งสู้กับฉลามเว้ย แล้วแม่งกัดมากลางหน้ากูแบบเนี้ย กูแม่งต่อยหน้าฉลามอะ แม่งคอหักเลยเว้ยแต่ฟันแม่งมาแบบโดน สันจมูกกูอะ เหี้ย เจอกูแน่ หลังจากนี้ไปเหรอ คนอย่างกู ไอ้ฟาฆ่าฉลามมึงรู้จักเปล่าไอ้ฟาฆ่าฉลามกูทำมาได้แล้วมึงรู้จักเปล่า มึงแม่งรู้จักกูน้อยเกินไปเว้ย เฮ้ยแกแบตจะหมดแล้วว่ะ โอ้ยอันนี้ขาวจัง เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าไปก่อนนะเพราะว่า อ่ะอันนี้ดูเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วเพราะว่าแบตจะหมดแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูฟ้าเล่นตลกแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนฟ้า โอเคไหมเดี๋ยวรอบหน้าเรามีเวลาเรามาเล่นด้วยกันอีก เนาะ ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะแบตจะหมดแล้ว ไว้คุยกัน และค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตลาไปด้วย character นี้ พี่ไปก่อนนะครับน้องๆยังไงก็อย่านอนดึกนะ พี่เป็นห่วงนะครับรู้ไหม คนดีของพี่ อีดอกเข้าใจใช่ไหม ไปแล้วบ๊ายบาย